เมื่อแม่ค้าออนไลน์ต้องมารับบทเป็นวิทยากร1วันจะเป็นยังไงบ้างไปดูกัน วันนี้นัสรินได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มาเป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาทักษะชีวิตสู่ทักษะอาชีพ รายวิชาธุรกิจสตาร์ทอัพให้กับน้องๆนักศึกษามาสู้โรไม้ตอนนี้นะแค่เดินเข้ามาในห้องหัวใจก็เต้นไม่เป็นจังหวะแล้วคือห้องใหญ่มากและเวทีก็ใหญ่มาก และวันนี้ชุดของจริยาก็คือธีมเดียวกับฝาผนังเป๊ะระหว่างที่รอน้องๆนักศึกษาก็มีเวลานั่งทำใจแป๊บหนึ่งและตอนนี้ก็คือเสียงในหัวดังมากเราจะทำได้ไหมเด็กๆจะเข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารไหมเราจะพูดวกไปวนมาไหมตอนนี้ลบบานทันเลยไหมและแล้วก็ได้เวลาที่ต้องขึ้นเวทีค่ะอ่ะมียิ้มสู้นิดนึง เริ่มค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ ราชภัฏสุราษฎร์ทุกคนนะคะ ดีใจนะคะที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ ตอนนี้จะทำมาตื่นเต้นไม่บอกได้ว่ามากเลยแหละ แต่โชคดีที่อาจารย์น่ารักมาก อาจารย์บอกว่าน้องเจนไม่ต้องกดดัน น้องเจนแชร์ตามประสบการณ์จริงของน้องเจนได้เลย ถ้าถามว่ายากไหมก็ยากนิดนึงแหละสำหรับการขึ้นเวทีครั้งแรกที่มีคนหน้าเวทีเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าเราไม่ลองทำเราก็จะไม่มีทางรู้ว่าเราจะทำได้ไหม แต่ถ้าเกิดเราทำแล้วผิดพลาดหรือว่ามันออกมาไม่ดี ก็แค่เก็บข้อผิดพลาดนั้นไปปรับปรุงในครั้งต่อไป และหลังจากที่บรรยายเสร็จก็มีเวิร์กช็อปให้น้องๆฝึกไลฟ์สดกันด้วย แล้วช่วงสุดท้ายที่แข่งกันเลยขายของนะคือโอ้โห สนุกมาก และวันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ อีกวันหนึ่งของนัสรินเลย ดีใจที่ได้มาขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ ไปค่ะ ไปลุยกัน